ก็นะครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับที่ช่องเลขเด็ดแอดเปิลนะครับหลังจากที่ผมได้เงียบไป2วันนะครับ วันนี้นะครับก็ใช้เวลาคิดหวยคำนวณอยู่วันนี้ก็จะมาลงชุดหวยนะครับในชุด2ตัวล่างนะครับตรงๆ9ชุดให้กับเพื่อนสมาชิก FC นะครับเอาไว้หาซื้อลอตเตอรี่ไว้ได้เลยนะครับ สำหรับสูตรหวยในชุด2ตัวล่างตรงๆนะครับ9ชุดครับสูตรก็ เข้ามาทั้งหมด6งวดติดนะครับสูตรหวยสูตรนี้ก็เลยอยากจะนำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนสมาชิกนะครับเพื่อที่จะได้จับจ่ายซื้อลอตเตอรี่กันนะครับสำหรับวิธีคิดนะครับวิธีคิด สูตรคำนวณหาหลัก10นะครับผมจะทำการใช้หลักหน่วยบนบวกกับหลักหน่วยล่างนะครับ เราจะใช้หลักหน่วยบนบวกกับหลักหน่วยล่างนะครับผลลัพธ์ที่ได้ออกมาจะทำการบวก5และบวก1นะครับก็จะเป็นแค่เลข2ตัวนะครับส่วนสูตรคำนวณหาหลักหน่วยล่างนะครับก็จะใช้หลักแสนบวกหลักหน่วยเช่นกัน นะครับ ผลลัพธ์ที่เราได้ออกมาก็จะทำการบวก1และบวก5ก็จะเป็นตัวเลขทั้งหมด3ตัว ก็จะรวมทั้งหมดได้9ชุดวิธีคิดนะครับเรามาเริ่มกันเลย นะครับเรามาเริ่มกันเลยจับหมึกปากกามาพร้อมกันเลยนะครับ ใช้หลักหน่วยบวกหลักหน่วยนะครับหน่วยบนบวกหน่วยล่างนั่นก็คือ6บวก3นะครับเป็น9ใส่9ไปครับ ตัวที่1 9บวก5นะครับเป็น14ใส่4ไปครับ4บวก1นะครับเป็น5นั่นหมายความว่าในชุดหลัก10เราได้9 4 5ทีนี้เรามาดูในชุดหลักหน่วยนะครับ ชุดหลักหน่วยเนี่ย8บวก3นะครับเป็น11ใส่1 1เราจะเพิ่มไป1แต้มนะครับบวก1คงที่และบวก5คงที่นะครับทุกครั้ง8บวก1บวก1นะครับเป็น2 2บวก5นะครับเป็น7นี่ครับ ทีนี้ผมก็จะจับคู่ให้นะครับก็จะได้ที่91นะครับ92นะครับแล้วก็จะเป็น97นะครับ นี่ครับ41นะครับ42และ47นะครับ ตัวถัดมานะครับก็จะเป็น51และ52นะครับ51นะครับ52และ57นะครับ นี่ครับ เราก็จะได้ในชุด2ตัวเนี่ยทั้งหมดนี่9ชุดตรง ทีนี้เรามาดูในผลรางวัลนะครับในชุด2ตัวล่าง ผลรางวัลออก92นี่ครับ ฉะนั้นใน92ในชุด2ตัวล่างเนี่ยเราเข้าเนี่ยเป็นงวดที่1นะครับ ทีนี้เรามาดูโอ้โหเข้าถึงทั้งบนเลยนะครับนี่91ก็เข้านะครับบนทีนี้เรามาดู ในงวดถัดมาจะเป็นยังไงนะครับสูตรคำนวณหาหลัก10นะครับ1บวก2นะครับ1บวก2เป็น3นะครับ นี่ครับ3บวก5นะครับ เป็น8 8บวก1นะครับเป็น9ใส่9ไปครับ นี่ครับ ทีนี้เรามาดูในสูตรคำนวณหาหลักหน่วยเหมือนกันนะครับเราจะใช้หลักแสน นะครับบวกกับหลักหน่วยล่าง นั่นก็คือ5บวก2นะครับเป็น7ใส่7ครับ7เราจะบวก1นะครับ7บวก1เป็น8 8บวก5นะครับเป็น13นี่ครับ ฉะนั้นเราก็จะจับคู่วินให้นะครับก็จะเป็น37 38 33นะครับ37 38และ33นะครับ ถัดมาก็จะเป็น87 88และ83นะครับ ตัวถัดมาก็จะเป็น97นะครับ ถัดมาก็จะเป็น98และ93นะครับ เราก็จะได้ทั้งหมด9ชุดตรง9ชุดตรงนี้นะครับผลรางวัลในงวดถัดมาออก88นะครับ88เรามีไหมครับมีนะครับเห็นไหมครับ เราก็ได้คู่88 2ตัว นี่ไหมครับ ลอตเตอรี่นะครับ9ชุดตรงแต่เราได้กำไรนะครับอาจจะไม่มากนะครับท่านสามารถหาเลขดับมาตัดได้ สูตรหวยเข้าเป็นงวดที่2นะครับ ทีนี้เรามาดูในงวดที่3กัน งวดที่3จะเป็นยังไงนะครับ1บวก8นะครับเป็น9 1บวก8เป็น9นะครับใส่9ไป9บวก5เป็น14 4บวก1เป็น5เห็นไหมครับ ทีนี้เรามาหาสูตรคำนวณหลักหน่วยกัน9บวก8 9บวก8เป็น17นะครับใส่7ไป นี่ครับ7บวก1เป็น8 8บวก5เป็น13นี่ครับ เหมือนเดิมนะครับก็จะจับคู่ได้ที่97เห็นไหมครับ98 97 98และ93นี่ครับ ตัวถัดมาก็จะเป็น47นะครับ48และ43นี่ครับ57นะครับ58และ53เหมือนกันนะครับ เราก็จะได้ทั้งหมด9ชุดตรง9ชุดตัวนี้นะครับ ผลรางวัลในงวดถัดมาออกนะครับออก98ล่าง98เรามีไหมครับมีนะครับเห็นไหมครับ เราก็ได้ที่98เห็นไหมครับ นี่ครับ สูตรหวยเริ่มเข้าเป็นงวดที่3ทีนี้เรามาดูงวดที่4กัน งวดที่4จะเข้าหรือจะหลุดนะครับเหมือนกันนะครับวิธีคิดตามหมึกปากกาได้เลย7บวก8เป็น15เราใส่5นะครับ นี่ครับ5บวก5เป็น10 10บวก1เป็น11ใส่1นะครับ สูตรคำนวณหาหลักหน่วยทีนี้ เหมือนกันนะครับหลักหน่วยเราก็จะใช้9บวก8นะครับ9บวก8นะครับเป็น17ใส่7ไปครับ7บวก1เป็น8 8บวก5เป็น13ฉะนั้นเราก็จะจับคู่ได้เหมือนกันก็จะเป็นที่57 58 53เห็นไหมครับ07 08และ03ถัดมาก็จะเป็น17 18และ13 9ชุดตรงเห็นไหมครับทีนี้เรามาดูผลรางวัลของตัวล่าง ในงวดถัดมาออก57นะครับนี่ครับเราเข้าเป็นคู่ที่1เหมือนเดิม เห็นไหมครับ57นะครับเรามีไหมครับมีสิครับนี่ครับ สูตรหวยเริ่มเข้าเป็นงวดที่4นะครับ ทีนี้เรามาดูงวดที่5 <coughs> งวดที่5นะครับ3บวก7นะครับ3บวก7เป็น10เรานำ0หลักหน่วยมาลงครับ10บวก5เป็น15นะครับ5บวก1เป็น6ใส่6ไปครับ สูตรคำนวณหาหลักหน่วยทีนี้เหมือนกันนะครับ2หลักแสนนะครับบวก7หลักหน่วย2บวก7นะครับเป็น9ฉะนั้นเราใส่9ไปครับ9บวก1เป็น10 10บวก5เป็น15ทีนี้ก็จะจับคู่ให้ นะครับเราก็จะจับคู่ได้ที่09 00และ05นะครับ59 50และ55ชุดถัดมาก็จะเป็น69 60และ65เหมือนกันนะครับ เราก็จะได้ตัวเลขออกมาทั้งหมด9ชุดตรง เห็นไหมครับทีนี้เรามาดูผลรางวัลในงวดล่าสุด ออก59 59เรามาดูผลรางวัลของเรา นี่ครับ มีนะครับ เห็นไหมครับ ฉะนั้นเราก็เข้าเป็นงวดที่5นะครับ เรามาดูงวดที่6กัน3บวก9เป็น12ใส่2ไปครับ เห็นไหมครับ2บวก5เป็น7 7บวก1เป็น8เห็นไหมครับ ทีนี้เรามาดูในชุดหลักหน่วย หลักหน่วยนะครับ8บวก9 8บวก9เป็น17นะครับใส่7ไป7บวก1เป็น8 8บวก5เป็น13เห็นไหมครับ ทีนี้ผมก็จะจับคู่ให้นะครับ คู่ที่1ก็จะได้ที่27 28และ23ตัวถัดมานะครับก็จะเป็น77 78และ73ตัวถัดมาก็จะเป็น87 88และ83เห็นไหมครับ ทีนี้เราก็มาดูในผลรางวัลนะครับ งวดล่าสุดนะครับออก38นะครับ38เรามีไหมครับ มีนะครับเราก็เข้าที่8338เห็นไหมครับ สูตรหวยเข้ามา2 4 6งวดติดนะครับ งวดที่1 83นะครับ งวดที่2ออก59นะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่เป็นงวดที่2นะครับ งวดที่3 57งวดถัดมาได้98งวดถัดมาได้88งวดถัดมาได้92ก็ทั้งหมด6ชุด6งวดติดนะครับทีนี้เรามารุ้นกันในงวดประจำวันที่1พฤศจิกายนนะครับ1พฤศจิกาจะได้ตัวไหนนั้นเรามาลุ้นดูครับ เรามาเริ่มกันเลยตั้งแต่สูตรคำนวณหาหลัก10สูตรคำนวณหาหลัก10นะครับ1บวก8นะครับ1บวก8เป็น9นะครับ เห็นไหมครับ9บวก5เป็น14ใส่4ไหมครับ4บวก1เป็น5เห็นไหมครับเราก็จะได้ในชุดหลัก10ที่9 4 5ทีนี้เรามาดูในชุดหลักหน่วย ชุดหลักหน่วยนะครับ2บวก8เป็น10ใส่0เห็นไหมครับ0บวก1ได้1 1บวก5เป็น5เห็นไหมครับ ทีนี้เราก็จะจับคู่90 91และ95นะครับถัดมาก็จะเป็น40 41และ45เห็นไหมครับ ตัวถัดมาก็จะเป็น5 50 51และ55เราก็จะได้ในชุด2ตัวตรงๆ2ตัวล่าง นะครับฉะนั้นในงวดประจำวันที่1นะครับพฤศจิกา ก็อยากจะให้ชุดท่านนะครับ หาลอตเตอรี่ไว้นะครับในชุดนี้นะครับ บางท่านอาจจะไม่มีเลขถูกใจก็ไม่เป็นไรเราก็ต้องผ่านไปครับบางท่านอาจจะมีเลขในใจแล้วอาจจะโดนใจนะครับก็ตรงนี้ นะครับก็ไปหาซื้อได้เลยนะครับในชุด2ตัวล่างนะครับอาจจะเป็นรางวัลของท่านด้วยในงวดประจำวันที่1พฤศจิกายนนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนสมาชิกนะครับในช่องเลขเด็ดแอดเปิลนะครับสูตรหวยพารวย ส่วนท่าน ไหนนะครับที่อยากจะได้ในชุด3ตัวบนเจอกันคลิปหน้า3ตัวบนผมจะลงให้ในคลิปหน้านะครับตามต่อด้วยเลขวิ่งตัวเดียว นะครับเลขวิ่งตัวเดียวนะครับ สำหรับเลขวิ่งตัวเดียวนะครับ สูตรนี้นะครับเป็นสูตรที่น่าลุ้นมาก นะครับ เลขวิ่งตัวเดียวบนเนี่ยครับ1งวด2 3 4 5 6 7 8 9 10สูตรเข้ามาแล้ว10งวดติดเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแน่นอนนะครับในชุด3ตัวก็ได้หรือชุดเลขวิ่งก็ได้นะครับเดี๋ยวท่านจะได้ชมแน่นอนนะครับในช่องเลขเด็ดแอดเปิลสูตรหวยพารวยนะครับช่องเลขเด็ดเลขฟรีนะครับสำหรับวันนี้แอดเปิลต้องลาสมาชิกไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ